Oj, det låter ju dåligt på
เคียบ
Hejsan.
วันนี้อาหารเย็นจะกินอะไร อาหารฝรั่งหรืออาหารไทย
อาหารฝรั่ง หรืออาหารไทย
ใช่ มีสองช้อย อาหารฝรั่งหรืออาหารไทย
อาหารไทยอีหลีเด้อ
อาหารไทยอีหลีเด้อ
อืมอีหลีเด้อ
อีเลออีหลีเด้อนี่อาหารอีสานแล้วนะ
อีสานได้ด้วยครับ
เออ อยากจะกินอะไรคิดว่าอยากกินอะไร
ไก่
ตื่นเช้ามาเล่นเกมเลยเนาะ
อืม
เออ กินไก่เหรอ
กินไก่สิ
กับอะไรอะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว จริงๆเลยมากๆ
จริงๆเลยอีหลีเด้อ
จริงๆเลยอีหลีเด้อ อ่าฮะ
อีหลีเด้อ
เออ แล้วคิดว่าเล็กกับพ่อจะกินไหม มันกินอาหารไทยหลายวันแล้วนะ
ครับ
จะกินอีกอะแซ่บสิ
แซ่บสิ
<laughs> เออจะกินอีกใช่ไหม
ครับ
โอเค แซ่บปะ กินอีกลูก โอเคแต่สิเฮ็ดน้ำพริกปลาร้าเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นปลาร้าน้ำปลาร้าปลากระดีที่ต้ม เดี๋ยวเราก็จะเอาแต่น้ำมันนะ สูตรนี้ทำให้ดูบ่อยๆนะทุกคน อร่อยด้วยนะ ใครชอบแบบไหนข้นๆเหลวๆกลางๆก็ เติมได้ตามสะดวกนะจ๊ะ เครื่องปรุงตามที่เห็นเลยไม่มีอะไรเยอะเลย ใส่ผงชูรสใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่จ้ะเอาตามชอบจ้ะ ประมาณนี้เนาะ ขอเพิ่มอีกหน่อย โอเค พอ น้ำพริกปลาร้าเราก็จะ ข้นๆสวยๆอย่างนี้อร่อยด้วยนะทุกคน อร่อยแบบไม่ต้องชิมเลย แบบนี้เลย ก็ ตักใส่มาทางนี้ ทางนี้ถึงสิถนัด ตักไปเลย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ น้ำพริกปลาร้าจ้าทุกคนง่ายๆเนาะ เฮ็ดหยังบักหยอง
นี่ภาพ
รีดผ้าให้แม่
อือฮึ
เฮ้อ ทำไมหัวเราะทำไม น้องร้องเพลงอ่ะ
อือฮึ
แล้วแม่แอบถ่ายอ่ะ
อือฮึ
<laughs> ต้องแอบถ่ายอย่างนี้แหละเวลาให้ร้องอ่ะไม่อยากจะร้องอ่ะ
อือฮึ
เออ จริงๆอ่ะแมทธิวอ่ะร้องเพลงเพราะมากนะ
ผมด้วย
ผมด้วยแต่ผมไม่กล้าร้องต้องแอบถ่าย
อือฮึ
ต้องแม่แอบถ่ายโอ้ช่วยแม่รีดผ้าเหรอ
อือฮึ
เออเก่งมากเลย
อืม
อะไรแม่ได้นั่งยังเนี่ย
ไม่
ตั้งแต่เช้าเนาะ
อือฮึ
แม่ทำอะไรไว้เยอะแยะเลยเล็ก มีอะไรต้องทำ
อือฮึ
เพื่อนไม่ออกไปข้างนอกเหรอ
Nej.
เพื่อนเล่นเกมเหรอ
Endgame.
เออแม่ยังบอกว่าเออ เทศกาลอีสเตอร์น่ะ
อือฮึ
ทำไมไม่พากันออกไปข้างนอกมั่งแล้วก็ใส่แมสกัน
อือฮึ
ใส่แมสออกข้างนอกแป๊บหนึ่ง เพื่อนเล่นเกมเหรอเขาเลยไม่ไปเหรอ
อือฮึ
อเล็กก็เลยไม่มีเพื่อนนะ
อ่ะ
นั่นแหละมีแต่เพื่อนเล่นเกมไงเล็กเอ้ยอเล็กก็ทำขนมไปสิ
อือฮึ
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวแม่พาออกไป แต่ไม่ออกไปก็ดีเหมือนกันแน่ โควิดนะทุกคนโควิด
อือฮึ
อะไรก็ช่วยแม่ได้เยอะหยุดเนี่ย ได้หลายอย่างเลย มื้อนี้สินึ่งปลาทุกคนเบิ่งผัก <laughs> นี่ ผักมีผักโชยแล้วก็มีผัก กะหล่ำจ้าแล้วก็มีผักกาดเนาะจ้ะนี่ ผักเยอะเลยจ้ะสิใส่ให้หมดเลยนี่ แล้วก็เป็นปลา ที่ซื้อมามื้อนั้นนะจ้ะทุกคนข่อยกะมาหมักเกลือเนาะจ้ะแล้วก็เป็นสมุนไพรเป็นตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าด้วยนะนี่ เดี๋ยวจะใส่ซึ่ง มานี่ก่อน ปลาลงไป เฮ้ย เอาเครื่องยัดท้อง ไข่ใบมะกรูด ยัดท้องปลา เดี๋ยวตัวนึง ใส่หมดบ่ล่ะ ใส่หมดไหมทุกคน นี่ผักเฉพาะเลยอันนี้ เพราะว่ายันสีมันสิ ต่ำบ่ได้ หนึ่งผักได้หลายเพราะว่าอเล็กเพิ่นอยากสิกินน้ำจ้ะ จะไปใส่หมดหนึ่ง เดี๋ยวผักไม่ยุกจ้าไปจังสีก่อนเดี๋ยวผักไปยุกเดี๋ยวผักก็ดู ไปตรงนี้ก่อน ข้าวเหนียวดำทุกคนจ้ะ ผักเปื่อยๆเลย ผักเปื่อยๆ
อย่างนี้
ปลา หนึ่งปลาพี่น้อง อาหารเย็นจ้ะทุกคน ตามที่เห็นโอ้โห อันนี้เค้กของอเล็กเค้กแอปเปิลอเล็กนะ
ดูสิ
อเล็กแมทธิวกินไป2 ชิ้น เดี๋ยว
ไม่ใช่
แมทธิวกินไป2 ชิ้นเนาะ
ใช่
<laughs> แล้วก็ ปีกไก่อบจ้าทุกคนแล้วก็มีปลาหนึ่งเนาะนั่นแหละก็ข้าวเหนียวนั่นแหละก็นี่น้ำพริกปลาร้า มีน้ำจิ้มซีฟู้ดของ <laughs> ปลาเขียบ
ต้องกินบ่ายสามแล้ว
<laughs> ฮะ
ต้องกินบ่ายสามแล้ว
ไม่อะไรกินอันเดียว
อันเดียว
เอออันเดียวไปกินข้าวแลงกันจ้ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสปุสกันบาร์มาสบายดี
ทายกันนะจ้ากินข้าวแรง
อือฮึ
วันนี้กิน3 คนจ้ะป้าป้าติดประชุมเลยจ้ะ
อือฮึ
มาช้าถามาแกกินเธอหลังจากไพอยู่ก็กินก่อนนะจ้ะทักทายกันนะจ้ะกินข้าวแรง กระติบข้าว <laughs> เปิดข้าวเหนียว
ขันยาว
เอาถ้วยมาให้แม่หน่อย ถ้วยมาจะตักน้ำพริกทุกคนจ๋า แสงแดด
อือฮึ
ตักน้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า
นี่เก็บ เอาเล็กปลาต้องไอ้นี่เองนะ
ครับ
Torkar du inte bordet efter du bakar?
ไหนฮันเยอะเด็ก นี่แมทธิวขอข้าวเหนียวไก่มาก็เลยทำเป็นไก่อบทุกคน
ขอบคุณครับนี่แม่
แต่ทุกคนกินได้พ่อกินได้อเล็กกินได้
กินอันนี้
ผักเอาเลย แมทธิวเอาผักไหมปลาหยิบเองระวังก้างแม่ไม่แกะให้นะเล็ก
ไม่แกะให้ไม่เป็นไรผมทำเองได้
ไม่ต้องใช้แม่
โอ้แต่ว่า ยังร้อน
หอนบ่ ไม่หอน
เอาช้อนไหม
ครับ
เดี๋ยวแม่ไปเอาช้อน
ไม่เอาอะไรไม่ต้องใช้แม่
ไม่ต้องใช้แม่
ไม่ต้องลืมอเล็ก
มันยังร้อนๆอยู่เลยไง
Jag tar en till dig också om du också vill ha.
ไม่เอามาตักอย่างนี้เฉยๆนี่ตักอย่างนี้ครับลูกนี่
Den där till Alex, men du kan ge den till mig. Okej.
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแม่ตักให้ แต่พูดถึงว่าทำเองเวลากะไอ แกะปลาเงี้ย
ไม่
เดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อด้วยแล้วก็ไก่
ไม่ต้องใช้แม่แต่ว่าแม่ช่วยได้
แม่ช่วยได้ ครั้งต่อไปก็ช่วยเหลือตัวเองครับลูก
โอเคชิมครับ
Jag bara brukar den också. Tack så mycket.
พักหนึ่ง
อันนี้ปลา
ปลาอร่อยแล้ว
อันนี้คิดว่าไม่มีค่า
แม่คิดว่าไม่มีก้างครับเพราะว่ามันได้นี่ออกมาเลยครับ
Oh my god.
ใช้มือครับใช้ข้าวเหนียวจิ้มอย่างนี้ครับลูกเนี่ย
อือหือ
หลง
ก็กินอันนี้ทีหลัง
เค้กอ่ะ น้ำพริกปลาร้าอร่อยมากทุกคน ไก่ก็ร้อน ข้าวก็ร้อนปลาก็ร้อน
ย่างอร่อย
หนุ่มๆอยู่น้ำหนึ่งอาทิตย์จ้าแล้วก็ บ่ได้ไปไสจ้าเพราะว่าด้วยโควิดมันมาละลอก3จังซี่นะจ้ารอบที่3แล้วก็ ค่อนข้างสิ รุนแรงอยู่แล้วก็ save ตัวเองได้อยู่บ้านก็ save จังซี่คันบ่มีธุระหยังไปข้างนอกเดินช้อปปิ้งหยังก็บ่ต้องไปดอกจ้ะ แต่ว่าก็บอกอเล็กอยู่ว่าอันถ้าหมู่พาสิพาออกไปข้างนอกจังซี่ก็ ไปจังซี่นะจ๊ะไปกับหมู่หยังจังซี่แต่ว่าก็ หมู่บ่ไปจ้ะหมู่ติดเล่นเกมจ้ะอเล็กก็เลยแบบเหงาๆอยู่บ้านผู้เดียวจ้ะหั่นล่ะเวลาวันหยุดจังซี่เทศกาลจังซี่จ้ะ
แล้วก็เดินสาย
แล้วเพื่อนก็ตื่นสายจังซี่น่ะนะทุกคนก็เลยอเล็กก็อยู่บ้าน ซอยแม่เฮ็ดงานบ้าน ส่วนแมทธิวนี่เพิ่นมีอันเพิ่นก็หยุดโรงเรียนก็หยุดคือกันจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็มีแบบซ้อมกีฬาวันจันทร์วันอังคารวันพุธมื้ออื่นเนาะแมทเราก็ได้หยุดใช่ไหม3 มื้อแต่ว่าเป็นช่วงเช้าจังซี่นะจ๊ะ หั่นล่ะเพิ่นก็สิเห็นเพิ่นมานั่งกินข้าวนำ จังซี่นะจ๊ะ
ใช่ครับ
ส่วนป๊าป๊าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานจ้ะช่วงนี้แล้วสิไปหยุดน่ะสิไปหยุดวัน ระวังก้างอะลูก ไปหยุดวัน พฤหัสนี่ล่ะ ป๊าป๊า
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอ่ะ
กับไก่
เล็กระวังก้างอะลูก
อือฮึ
จะเป็นนี้แล้วก็ จิกเลย
นี่ตรงนี้ไม่มีก้างแมทเล็กอ้าวแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวแม่เอาเองเพราะว่าเดี๋ยวมันมีก้าง
ผักนึ่งอร่อยกว่าผักต้ม
เหรอ
ครับ
แต่ว่าร้อนใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นผักชี
อะไรไม่มีก้าง
ตรงนี้ไม่มีก้าง
นี่
ค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้ยฮ้อนแมทเอ้ย
ไม่ดูเอาได้ครับไม่ดูเอาได้ครับ
ให้ลูกกินก้อนจ้ะ
มาขอบคุณครับ
เอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดิ
อันนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้
อร่อย ไก่อร่อยไหม แม่ตั้งใจกินปลาวันนี้นึ่งปลา3 ตัวเลย
เฮ้
กลางไลฟ์ก็ อันนี้จากทุกคน
โอเคที่ไก่แม่ใส่ ขมิ้น แม่ใส่ ตะไคร้ แม่ใส่กระเทียม พริกไทย
พริกไทยเม็ด
สันนะ แล้วก็นึ่งอีก ผักชี
รากผักชี
โอ้ อะไรไหม ผมบอกขาดแล้ว เอ้าดีมาก
วิธีหมักไก่น่ะนะ
ไม่จุดจินตนาการ ใส่งี้
แซ่บเนาะ
แซ่บสิ
ผักนุ่มๆผักอร่อยมาก
Visst blev det fett mörkt?
Det kommer sol och kommer mörk och sol och mörk, mörk och sol.
Bara för att kolla på det.
เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ห่มจ้ะมื้อนี้แดดดีจ้ะทุกคน ไม่จิ้มปลาร้าหน่อยเนาะ
พรุ่งนี้จะทำเค้กอะไร
พรุ่งนี้จะทำเค้กอะไร เดี๋ยวไปทำวันพฤหัส วันพฤหัสในอีสเตอร์ใช่ไหมฟอริกติด็อก
Då pappa.
Ja. Mm.
วันพฤหัสเดี๋ยวอเล็กทำ อาหาร อาหารฝรั่งอเล็กบอก อร่อยไหมเพียบ
แซ่บอีหลี
ปลาก็อร่อยเนาะ
ผมชอบนางอันนี้ แซ่บ แต่ว่าทำมันต้มผมไม่ชอบ
หนังไก่เหรอ
อือฮึ
อร่อยจริง
อือฮึ
ผักมีเยอะเลย เทียบเอาผักได้
อันนี้ครับ
กะหล่ำ
กะหล่ำ
กินเลย
โอ้โหฮ้อน
ห่อนอีหลี
ยาฮอน
ฮ้อนอีหลีสิ
ยังไม่ไกลเยอะด้วย
ไก่เหลือเยอะเหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวพ่อมาพ่อก็กินใช่ไหมมาห่อข้าวแค่นั้น ก็เหลือก็ดีแล้วเหลือเยอะดีแล้วเพราะว่าแม่ไม่กินไงวันเนี้ย แม่อยากกินปลาไง
เดี๋ยวผมชอบอันนี้กว่า
ปลาเหรอ ก็ดีแล้วกับข้าวเหนียว perfect เลย
อือฮึ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วทำไมไม่กินน้ำจิ้มซีฟู้ด แมทธิวหมักเลยเห็ดให้เพิ่นอีก ปลาก็จิ้มได้ ลองจิ้มดู
Jag gör alltid.
เหรอ
ไม่มีกลาง
ไม่มีก้าง อร่อยมาก
ครับ โอ้
มีผักกะหล่ำแล้วก็มีผักชอย
ฮ้อน
กินเค้กต่อจากคนแมทธิวกินไปสองแล้วเนาะจะกินอีกใช่ไหมโอเคเอาหนึ่งเลยคนละหนึ่ง หยิบเลย
เอาอันไหนสิ
อันไหนก็เหมือนกัน กินพี่น้อง กินแซ่บๆเลย อร่อยเนาะ
แซ่บสิ
แมทธิวตัดมาจากฟุตบอล กินไปสองอัน
หิวสิ
แซ่บ
ชอบที่มันไม่หวานมาก แต่แม่คิดว่านะ ถ้าใช้แอปเปิลเขียวอะ
อือฮึ
มันจะออกเปรี้ยวหวานอร่อยมาก
อือฮึ
แต่เราไม่มีเนาะ
เดี๋ยวนี้อร่อยด้วย
เราใช้แอปเปิลแดง
อือฮึ
อิ่มอร่อย แล้วทุกคนจับกับอาหารเย็นมื้อนี้มาจากทุกคนสามคน <laughs> นั่นแหละจบท้ายด้วยของหวานเค้กแอปเปิลนะจ๊ะแซ่บดีของเพื่อนจากทุกคนจ้าขอบคุณทุกคนที่แวะทักทายกันนะจ๊ะช่วงนี้บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะจ๊ะเพราะว่า สายดวงตามันแห้งนะจ๊ะทุกคนเราก็เพราะว่าเขาจดจ่องในการ เฮ็ดคลิปตัดต่ออย่างจังซี่ก็เนาะนั่นแหละมันใส่ดวงตาอยู่บ่อยๆจังซี่นะจ๊ะเลยขอพักสายตาแป๊บนึงด้วยจ้ะนั่นล่ะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันจ้ามื้อนี้สบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
โอเคครับ
ครับบ๊ายบาย